สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กันนะฮะ เป็นคำศัพท์ที่แบบว่าออกเสียงไม่ออกเสียงอ่าไม่ใช่สิเป็นคำศัพท์ที่แบบว่าไม่มีเสียง B นะครับผมก็คือ silent B นะครับ วันนี้จะมาเรียนกันนะผมว่ามีคำอะไรบ้างนะวันนี้เราจะมาทำแค่ silent B ก่อนนะครับพรุ่งนี้เราค่อยทำ silent ต่อๆไปนะครับผมนะคำแรกนะครับผม aplomb aplomb เนี่ยแปลว่าความมั่นใจตัวเองหรือความไม่ประมาทนะครับ A P L O M B นะครับผมแต่ไม่ออกเสียง B นะ aplomb เฉย aplomb เฉยนะครับคำต่อไปครับผม bomb bomb เนี่ยก็คือระเบิดนะครับผม B O M B bomb อันนี้ก็ไม่มีเสียง B นะครับผม leave sound B ออกไปเลยนะครับ แล้วก็คำต่อไป climb climb ปีนป่าย C L I M B climb ปีนป่ายนะครับคำต่อไปครับ comb comb หวีนะครับ C O M B comb แปลว่าหวีนะครับ อันนี้จะไม่เสียงออกเสียง B เลยนะครับผมคำต่อไปครับ crumb crumb แปลว่าเศษขนมปังเศษขนมปังนะครับผม C R U M B crumb เศษขนมปัง อ่าคำต่อไปครับผมคำนี้ debt debt D E B T debt แปลว่าหนี้สินนะครับคำต่อไปนะครับผมคำนี้ doubt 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 นะครับผม doubt นะครับแปลว่าสงสัย D O U B T doubt สงสัยนะครับคำต่อไปครับ jam jam แปลว่าวงกบนะครับผม J A M B jam วงกบนะครับคำต่อไปคำอ่าคำต่อไปนะครับผมนะ lamb lamb นะครับแปลว่าลูกแกะ L A M B lamb ลูกแกะนะครับผมคำต่อไปครับผม limb limb แปลว่ากิ่งก้านหรือแขนขานะครับผม limb นะครับผมกิ่งก้านหรือแขนขา L I M B limb นะครับผมกิ่งก้านหรือแขนขานั่นเองคำต่อไปครับ numb numb นะครับผมมึนหรือเหน็บชานะครับผม N U M B N U M B นะครับผม numb แปลว่าเหน็บชาคำต่อไปครับ plum plum ลูกดิ่งนะฮะลูกดิ่งคำคำนี้แปลว่าลูกดิ่ง P L U M B plum แปลว่าลูกดิ่ง คำต่อไป subtle subtle แปลว่าเบาบางนะครับผม S U B T L E นะครับผม subtle แปลว่าเปราะบางนะครับคำต่อไปครับผม succumb succumb แปลว่ายอมจำนน S U C C U M B นะครับผม succumb ยอมจำนนนะคำนี้ไม่มีเสียง B เลยนะครับคำที่เอ่ยมาไม่มีเสียง B เลยนะคำต่อไปครับ thumb thumb นะครับผม T H T H U M B ครับผม thumb แปลว่านิ้วหัวแม่มือนะครับคำต่อไปครับผมนะ tomb tomb นะครับคำนี้จะแปลว่าหลุมฝังศพนั่นเองนะครับผม T O M B tomb นะครับผมคำสุดท้ายครับคำคำวันนี้นะครับผมก็คือคำว่า womb womb นะครับผมนะ W O M B womb นะครับผมแปลว่าครรภ์ครับผมครรภ์ของผู้หญิงนะครับผมอ่าไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เจอกันใน silent ต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย